จากตอนที่แล้วนะครับที่เรานำ NBG 66 Ultimax Code SP นะครับมาขึ้นเพื่อเปรียบเทียบกับ โค้ด TH วันนี้เราจะมาทำการทดสอบกันว่า N ทั้งสองมีคุณสมบัติเหมือนกันหรือไม่ โดยไม้ทั้งสองนะครับเราจะขึ้นที่ความตึงปอนด์ 26 เท่าๆกันนะ แล้วก็ set up ด้วยระบบของเราโดยการวางไม้ในตำแหน่งกึ่งกลางแล้วให้จุดตกกระทบซึ่งนำโดยเลเซอร์นะครับนะอยู่ที่แถวที่ 8 ของเส้น N ในแนวนอน ส่วนการปล่อยลูกนะครับเราจะปล่อยทั้งหมด 4 ครั้งแล้วก็นำผลการทดลองมาเปรียบเทียบกัน เรามาดูในส่วนผลการทดลองกันเลยครับ นี่คือผลการทดลองของโค้ด SP ครั้งที่ 1 ครั้งที่2นะครับใกล้เคียงกับครั้งที่1นะระดับความสูงไม่เปลี่ยนแปลงนะ ครั้งที่ 3 ก็ต่ำกว่าครั้งที่ 2 นิดหน่อยนะ ส่วนครั้งที่ 4 นี้ก็ยังต่ำกว่าครั้งที่ 2 มาดูในส่วนของโค้ด TH กันบ้างครับ นี่คือครั้งที่ 1 ใกล้เคียงนะครับ แต่ก็ต่ำกว่าโค้ด SP นิดหน่อยนะ ครั้งที่ 2 ก็ยังคงต่ำกว่าโค้ด SP ส่วนครั้งที่ 3 นะครับโค้ด TH ทำได้ดีขึ้นนะ ความสูงเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะ ใกล้เคียงกับโค้ด SP มากยิ่งขึ้น ครั้งที่ 4 ก็ยังคงใกล้เคียงครั้งที่ 3 โดยสรุปแล้วนะครับ N ทั้ง 2 ไม่ว่าจะเป็นโค้ด SP หรือโค้ด TH นะครับ มีคุณสมบัติในเรื่องของแรงสปริงนี้เทียบเท่ากันเลยนะครับนะ จากการทดลองก็จะเห็นว่าใกล้เคียงกันมากนะ ซึ่งนอกจากผิวของเส้น N นะครับที่โค้ด SP จะมีความมันวาวกว่าโค้ด TH เรื่องการตี feeling ในการตีทั้ง 2 ก็ให้ feeling ที่ใกล้เคียงกันมากนะ แต่ส่วนตัวเราจะรู้สึกว่าโค้ด SP มีความรู้สึกแข็งกว่านิดหน่อยนะครับรู้สึกได้ แต่ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะความมันวาวของเส้น N นะครับ แต่โดยรวมแล้วเส้น N ทั้งสองนั้นไม่ว่าจะเป็นโค้ด SP หรือโค้ด TH นะครับสามารถใช้งานได้ในระดับเดียวกัน ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับก็ฝากกดติดตาม หรือถ้าอยากให้ทดลองแนวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับนะ